พี่น้องครับการอธิษฐานคืออะไรต้องทำยังไงบ้างนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกันครับ
CGN Thai.
พบกับผมครับกนก ลีฬหเกรียงไกรครับในรีวิวไบเบิ้ลครับเราไปกันครับ พี่น้องชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเร่งรีบนะฮะนาฬิกาก็วิ่งอยู่ตลอดเวลาตื่นมาแล้วก็รีบเช็คไลน์เช็คอะไรหลายอย่างรีบไปทำงานรีบทำอะไรไปเรียนหนังสือทำอะไรหลายอย่างแต่พี่น้องรู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้รู้จักกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐานนี่แหละครับการอธิษฐานเนี่ยเป็นเหมือนกับการทูลต่อพระเจ้าโดยที่มีผู้ฟังเราอาจจะมโนภาพว่าเราเห็นคนหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ยกหูมาฟังโทรศัพท์เราก็บอกโอ้ถ้าเกิดเป็นยุคสมัยโบราณมาดูคนนี้น่าจะสติไม่ดีละนะเพราะถืออะไรแท่งๆอยู่บนหูเราก็พูดเลยก็ไม่รู้อยู่คนเดียวนะครับงั้นเวลาที่เราอธิษฐานเหมือนกันเราจะดูแล้วต้องพนมมือบ้างกุมมือบ้างหลับตาบ้างลืมตาบ้างพูดเสียงดังบ้างไม่พูดเสียงดังบ้างแล้วคนอื่นจะมองว่าเราดูแล้วเออเราเป็นอะไรเนี่ยพูดอยู่คนเดียวพี่น้องครับที่ปลายสายนั้นพระเจ้าฟังเราอย่างแน่นอนครับ พระเยซูเป็นตัวอย่างที่ดีในการอธิษฐานครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่พระองค์นั้นเข้าไปหาไปใช้เวลากับพระบิดาเป็นประจำในช่วงเช้าๆนะครับในมาระโกบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าจริงๆก็มีหลายๆตอนนะฮะก็คือยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะฮะเช่นในเวลาเช้ามืดพระองค์ก็เสด็จลุกขึ้นไปเสด็จไปยังที่สงบและทรงอธิษฐานอยู่ที่นั่นพระองค์ก็เริ่มต้นที่จะไปป่าวประกาศแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปรับใช้พระเจ้านะครับก็ได้อธิบายไว้ว่าพระองค์เปิดด้วยการอธิษฐานและพระองค์ก็รับใช้พระเจ้าอย่างวุ่นวายตลอดทั้งวันแล้วพระองค์ก็จบลงท้ายด้วยการอธิษฐานอย่างสงบกับพระเจ้าดังนั้นเป็นเวลาที่ดีครับถ้าเรามีช่วงเวลาที่เรานั้นตื่นนอนมาช่วงเวลาสบายๆสงบๆนะครับใช้เวลากับพระเจ้าสักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะครึ่งชั่วโมงบางคนก็อาจจะหนึ่งชั่วโมงบางคนก็สิบนาทีแต่ให้มีเวลานิ่งๆสักนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาของเราไปตลอดทั้งวันแล้วก็จบลงก่อนนอนด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากในการอธิษฐานนะครับ อยากจะแนะนำการอธิษฐานในห้าเรื่องด้วยกันนะครับที่เราควรจะอธิษฐานในชีวิตประจำวันของเราในห้าสิ่งด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าอธิษฐานนะฮะอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านะเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้ก่อนนะฮะสรรเสริญพระเจ้าก่อนเลยยกย่องพระเจ้าพูดถึงความดีของพระองค์บรรยายถึงความงามของพระองค์บรรยายถึงความดีที่พระองค์กระทำในชีวิตของเรานะฮะความรู้สึกของเราพูดจากใจเลยข้าแต่พระเจ้าพระองค์สง่างามพระองค์ยิ่งใหญ่พระองค์ขอยกย่องพระนามของพระเจ้าขอเทิดทูนพระองค์พระองค์เป็นที่สรรเสริญท่ามกลางคนทั้งปวงเราก็พูดสรรเสริญพระเจ้านะฮะอันที่สองขอเสนอก็คือว่าเราขอบพระคุณพี่น้องมีอะไรที่เราเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าเราก็ขอบคุณพระเจ้าไปเลยนะขอบคุณพระเจ้าสำหรับลมหายใจที่เราก็หายใจได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารประจำวันขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่ดีขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานของเราสำหรับการเรียนของเราสำหรับการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าสำหรับบางเรื่องของเราพี่น้องเริ่มด้วยการสรรเสริญขอบพระคุณอันที่สามก็คือเรื่องของการ สารภาพบาปครับกลับมาหาพระเจ้าครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เรากลับมาหาพระองค์เหมือนดังกลับมาอยู่ในแท่นบูชานะแล้วก็มาขอพระเจ้าเมตตานะขอพระเจ้าช่วยเราเถิดเราผิดไปแล้วในความบาปหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะพี่น้องพูดไปเลยนะครับพระเจ้าฟังเราอย่างแน่นอนขอโทษพระเจ้าต่อไปนี้ไม่ทำแล้วขอหันหลังให้บาปแล้วเราจะไม่ทำอีกแล้วขอโทษพระเจ้าขอความเมตตาจากพระเจ้าพระองค์ช่วยหน่อยและพระองค์เป็นพระเจ้าที่จะช่วยเราได้อย่างแน่นอนนะครับแต่มีข้อแม้คือกลับใจจริงๆกับพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้นก่อนนะครับอันที่สี่คือฐานเผื่อพี่น้องครับฐานเผื่อพี่น้องมีใครในคริสตจักรไหมเราฐานเผื่อเพื่อนของเราฐานเผื่อครอบครัวเราลูกของเราศิษยาภิบาลของเราผู้รับใช้พระเจ้าในบทบาทต่างๆท่านเผื่อกันและกันท่านเผื่อพี่น้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วบางคนอยู่ในใจเราอยู่ตลอดเวลาผมเจอบางคนเนี่ยอยากจะอธิษฐานเผื่อสำหรับเขาในในเรื่องของครอบครัวเรื่องรายได้ปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างนะฮะขอพระเจ้าช่วยเหลือเขาในในเรื่องของพี่น้องเรานะงั้นเนี่ยเราก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราได้และอันที่สุดท้ายคือห้าคืออธิษฐานขอในสิ่งที่เราต้องการเอาลำดับใหม่นะเอาสิ่งที่เราต้องการเอาไว้สุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะขอพระเจ้าโอ้วันนี้อยากจะสำเร็จเรื่องของเรียนมากอยากจะสำเร็จเรื่องของงานมากขอพระเจ้าช่วยงานตรงนี้ยากจังขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราเถิดขอพระเจ้าช่วยเราในเรื่องสิ่งต่างๆให้กลับคืนมาขอพระเจ้าให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในบางเรื่องนะเรากำลังสู้กับบางอย่างอยู่ขอให้เราชนะสิ่งเหล่านั้นนะพี่น้องสามารถที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าได้อย่างน้อยห้าเรื่องนี้ก่อนครับก็คือสรรเสริญขอบพระคุณสารภาพบาปเผื่อพี่น้องแล้วก็อธิษฐานเผื่อเรื่องของเราห้าเรื่องนี้ครับเราสามารถทำได้นะครับ วิธีการอธิษฐานเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายๆครับขอเสนอวิธีการอธิษฐานสี่เรื่องแล้วกันนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราอธิษฐานนะครับเราแทนตัวเองว่าอะไรดีนะฮะแล้วก็แทนตัวเองด้วยคำว่าข้าพเจ้าก็ได้ดิฉันก็ได้หนูก็ได้ผมก็ได้ข้าพระองค์ก็ได้แล้วก็แทนตัวเองว่าอย่างนี้ก็ได้นะฮะสองก็คือว่าเริ่มต้นยังไงนะก็อยากจะให้เริ่มต้นด้วยประโยคแบบที่พระเยซูเริ่มต้นนะพระองค์บอกว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์อ่าก็เริ่มต้นกันข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระบิดาเริ่มต้นอย่างเงี้ยข้าแต่พระเจ้าอันที่สามก็คือเนื้อหาคำอธิษฐานคุยอะไรนะครับผมผมก็แนะนำว่าเวลาที่เราอธิษฐานด้วยเนื้อหาก็เป็นธรรมชาติของเราก็พูดไปเลยครับถ้อยคำง่ายๆของเรานะฮะโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้ลูกของเราเรียนหนังสือเก่งขึ้นขอพระเจ้าช่วยลูกของเราปลอดภัยจากโควิดช่วยลูกของเราให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้ลูกเราเข้มแข็งขึ้นเป็นต้นแล้วก็พูดด้วยถ้อยคำธรรมดาอย่างนี้นะฮะต่อมาคำลงท้ายนะคำลงท้ายก็เราลงท้ายอย่างนี้ฮะลงท้ายว่าขอทั้งสิ้นนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะฮะเพราะเราเชื่อพระเยซูก็ขอในนามพระเยซูจบด้วยการข้าพเจ้าอธิษฐานทั้งสิ้นนี้ทั้งหมดนี้คือทั้งสิ้นนี้ที่เราพูดมาในพระนามพระเยซูอาเมนอาเมนก็แปลว่า let it be so ขอให้เป็นไปตามนั้นนะฮะแล้วก็จบแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นการอธิษฐานที่ง่ายๆที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ การอธิษฐานเนี่ยเป็นการทูลสิ่งที่เรามีความต้องการแน่ๆที่ไปต่อพระเจ้าเราปรารถนาหลายอย่างแล้วก็ทูลกับพระเจ้าเราจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยหลายครั้งเนี่ยพระองค์ตอบอยู่ในสามเรื่องนะคือพระองค์ตอบว่าให้ตามใจปรารถนาอันนี้ก็ดีใจแล้วก็คงจะมีความสุขดีอันที่สองพระองค์ตอบบางทีพระองค์บอกว่าให้เรารอคอยพระองค์อาจจะตอบเราแล้วแต่ตอบให้เรารอคอยเราก็รอคอยสิครับและที่สามเนี่ยพระองค์อาจจะตอบว่าเรื่องนี้ไม่ได้พระองค์ปฏิเสธเรื่องนี้ฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าความปรารถนาของเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆหรือเปล่าสำหรับเราเองพระเจ้าเท่านั้นที่รู้และบางครั้งพระองค์ก็ปฏิเสธเราบอกว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเจ้านะฉะนั้นการปฏิเสธบางทีก็เป็นคำตอบของพระเจ้าเหมือนกันนะครับบางทีเราบอกโอ้พระเจ้าเงียบจังเลยบางทีความเงียบนี่เป็นคำตอบของพระเจ้าเหมือนกันที่พระองค์จะบอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องรอคอยหรือเป็นเรื่องที่พระองค์นั้นบอกว่าไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างแน่นอนงั้นขอให้พี่น้องพึ่งพาพระเจ้าครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความจริงใจทูลต่อพระองค์ทุกสิ่งเหมือนเดิมแหละครับแล้วรอคอยพระเจ้ามอบเอกสิทธิ์นั้นไว้แด่พระเจ้าอย่าลืมนะครับว่าคำทูลขอนั้นอาจจะมาจากเราก็จริงแต่เอกสิทธิ์คำตอบนั้นเป็นมาจากพระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าและเชื่อตามนั้นด้วยกันเราจะเห็นพระเจ้าทรงตอบเราทางใดทางหนึ่งครับ พี่น้องเคยอธิษฐานกับพระเจ้าไหมครับถ้าพี่น้องเคยอธิษฐานบางเรื่องที่สามารถเปิดเผยได้นะพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยฮะในคอมเมนต์นะฮะหรืออยากให้เราอธิษฐานเผยเรื่องอะไรพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมครับให้เรามีโอกาสกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยกันแล้วก็พี่น้องมีโอกาสกดกระดิ่งไว้นะฮะรายการใหม่ๆมาจะได้รู้ว่ารายการใหม่จะได้มาแล้วเราพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับใน รีวืวไบเบิ้ล นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ
ถ้าทุกคนสนใจอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook CGN THAI พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ